ปัญหาของหลาย ๆ บ้านน่ะ คือคุณพ่อคุณแม่ไม่กล้าสอนลูกของตัวเอง เพราะคุณพ่อคุณแม่น่ะเข้าใจว่าคนอย่างคุณพ่อคุณแม่จะไปสอนอะไรกับลูกได้ คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยเป็นนักกีฬา จะไปสอนลูกให้เป็นนักกีฬาได้ยังไง คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยทำอาหาร จะไปสอนลูกให้ทำอาหารได้ยังไง คุณพ่อคุณแม่ไม่ประสบความสำเร็จ จะไปสอนลูกให้ประสบความสำเร็จได้ยังไงอ่ะมาฟังเรื่องราวที่อาจารย์เรสจะเล่าให้ฟัง อย่างปีโตเฟนน่ะ คุณพ่อคุณแม่เขาเป็นใคร อย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อ่ะ คุณพ่อคุณแม่เขาเป็นใคร อย่างเอดิสันคนที่ผลิตหลอดไฟให้พวกเราได้ใช้อ่ะพ่อแม่เขาเป็นใคร คุณเห็นอะไรไหมอัจฉริยะกลุ่มเนี้ยเขาไม่ได้สืบทอดความเก่งมาจากคุณพ่อคุณแม่ เอดิสันไม่ได้สืบทอดการสร้างหลอดไฟจากคุณพ่อคุณแม่ บีโธเฟนคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้สอนการเล่นดนตรีมาตั้งแต่เกิด หรืออย่างอาจารย์เรสเอง คุณพ่อคุณแม่ก็จบเพียงแค่ชั้นป .4 นี่เป็นเหตุผลที่อาจารย์เรสจะบอกคุณว่า คุณพ่อคุณแม่จะต้องสอนลูก ยิ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกเป็นอัจฉริยะ และดีกว่าตัวเองในทุกๆทาง คุณพ่อคุณแม่ยิ่งจะต้องสอนลูก คุณพ่อคุณแม่คือฮีโร่ของลูก100%ไม่มีใครที่จะมาเป็นฮีโร่ให้กับลูกได้ดีเท่าคุณพ่อคุณแม่ และที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่จะต้องสอนลูกใส่ไอเดียที่ดีให้กับลูก ให้ลูกได้ดีกว่าเราทุกทิศทาง